ปกติ จิตเป็นสิ่งที่เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว สภาพทั้งหลาย เขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตกในกฎแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยกันทั้งนั้นไม่มีเว้นแม้นิดหนึ่ง แต่จิตนี้ธรรมชาติของจิตแท้ๆนั้นไม่ได้เป็นในอยู่ในกฎนี้ เท่าที่จิตได้เป็นไปตามกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เพราะสิ่ง ที่เป็นไตรลักษณ์ สิ่งที่หมุนเวียน เข้าไปเกี่ยวข้องกับจิต จิตจึงเป็นเรื่องเหมือนกับหมุนเวียนไปตามเขาแต่หมุนเวียนไปด้วยธรรมชาติที่ว่าไม่แตกไม่สลาย หมุนไปตามธรรมชาติของตัวเองที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีอำนาจ พาให้หมุนไป แต่ที่เป็นอำนาจของจิตอยู่โดยหลักธรรมชาติแล้วคือไม่ตาย ความไม่ตายนี่แหละเป็นสิ่งที่เหนือความไม่แตกสลายไปนี่แหละคือเป็นสิ่งที่เหนือแห่งกฎไตรลักษณ์และลักษณ์ทั้งหลาย แต่ที่เราไม่ทราบก็เพราะ ความสมมุติธรรมชาติที่เป็นสมมุติเข้าไปเกาะเกี่ยว รุมล้อมจิตเสียจนหมด เลยกลายเป็นเรื่องเหล่านี้เสีย ที่เราไม่ทราบเลยว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เป็นของจริง คือไม่ใช่เป็นจิต จึงทำให้เรากลัว ทำให้สะทกสะท้าน กลัวจะเป็นกลัวจะตายกลัวอะไรเลยกลัวไปหมดแม้ทุกข์ก็เลยกลัว ทุกข์น้อยทุกข์ใหญ่ทุกข์อะไรปรากฏขึ้นมาอะไรกระทบกระเทือนไม่ได้ เลยมีแต่กลัว ผลที่สุดในจิตเต็มไปด้วยความหวาดความกลัวไปเสียทั้งสิ้นนะ ทั้งทั้งที่ความหวาดความกลัวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของจิต โดยตรง เราจะเห็นได้เวลาจิตที่ชำระให้เต็มที่จนไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วจะไม่ปรากฏเลยว่าจิตนี้กลัว กล้าก็ไม่ปรากฏ กลัวก็ไม่ปรากฏ ปรากฏแต่ธรรมชาติของตัวเองอยู่ โดยลำพังหรือโดยหลักธรรมชาติตลอด เวลาอากาลิโกเท่านั้นนี้เป็นจิตแท้ จิตแท้นี้เรียกว่าความเป็นความบริสุทธิ์ จิตดั้งเดิมนั่นหมายถึงดั้งเดิมแห่งวัฏฏะ ของจิตที่เคยหมุนมาหมุนหมุนเวียนมาดังที่พระพุทธเจ้า ทรงสอนไว้ในหลักธรรมว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตเดิมแท้ ผ่องใสนะ แต่อาศัยความคลาดเคล้าของกิเลสหรือกิเลสจรมาจึงทำให้จิตเศร้าหมองกันว่า จิตเดิมแท้นั้นหมายถึงเดิมแท้ของ สมมุติต่างหากไม่ได้หมายถึงเดิมแท้แห่งความบริสุทธิ์แล้วเวลาท่านแยกออกมาพระพัสระบิดังจิตตังพิกเว พระพัสระก็หมายถึงพัดสอนได้แก่ความผ่องใสไม่ได้หมายถึงเป็นความบริสุทธิ์นี่หลักเกณฑ์ของท่านพูดได้ถูกต้องดีหาที่แย้งไม่ได้เลย ถ้าลงว่าจิตเดิมเป็นจิตที่บริสุทธิ์นั้นจะมีที่ค้านกันเต็มที่ถ้าบริสุทธิ์แล้วมาเกิดทำไมนะ ท่านผู้ชำระจิตบริสุทธิ์แล้วท่านไม่เห็นเกิด ถ้าจิตบริสุทธิ์แล้วชำระกันทำไมนี่มันมีที่แย้งกันที่ตรงนี้ ชำระกันเพื่ออะไร ถ้าจิตผ่องใสก็ชำระเพราะความผ่องใสนั่นแหละคือตัววิชาแท้ไม่ใช่อื่นใด ผู้ปฏิบัติจะทราบประจักษ์ใจของตัวเองในขณะที่จิตได้ผ่านจากความผ่องใสนี้ไปแล้วเข้าถึงขั้นแห่งวิมุตติ ความผ่องใสนี้จะไม่ปรากฏตัวเลย ทราบได้ตรงนี้เป็นเครื่องประจักษ์กับผู้ปฏิบัติและค้านกันได้ก็ค้านกันที่ตรงนี้ เพราะความจริงนั้น จะต้องจริงอยู่กับหัวใจของทุกคน เมื่อใครทราบใครรู้ ก็ต้องพูดได้เต็มปากทีเดียว เวลานี้จิตของพวกเรากำลังตกอยู่ในวงล้อม ทำให้ หวาดให้กลัวให้รักให้ชังให้ทุกสิ่งทุกอย่างชื่อว่าเป็นอาการที่แสดงออกมาแล้วล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอาการของสมมติเป็นอาการของกิเลสโดยสิ้นเชิง ตัวเราเองเราไม่ได้ใช้พลังของตัวเองคือจิต มีแต่พลังของกิเลสตัณหาอาสวะมันผลักมันดันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอน แล้วเราจะหาความสุขความสบายมาจากที่ไหนเมื่อธรรมชาตินี้ก็เป็นของแปรสภาพตลอดเวลา ยังมายั่วยุจิตที่เป็นหลักธรรมชาติตัวเอง ให้เป็นไปตามอยู่ด้วยโดยที่เราก็ไม่รู้สึกเลย โลกนี้จะหาความสุขที่ไหนหาไม่ได้ถ้าไม่ได้ถอดถอนธรรมชาติเหล่านี้ออกจากจิตใจเสียเมื่อไรโดยสิ้นเชิง ไม่ให้มีเหลือเลย จะหาความทรงตัวอยู่ไม่ได้เลยจะต้อง กระดิกพลิกแพลงหรือต้องเอ็นนู้นเอ็นนี้ตามสิ่งที่มายั่วยวนเกี่ยวข้องมากน้อย ฉะนั้นท่านจึงสอนให้ชำระจิต ไม่มีผู้ใดที่จะยังถึงหลักความจริง ได้อย่างแท้จริงดังพระพุทธเจ้า ก็มีพระองค์เดียวที่เรียกว่าสยามภูโดยไม่ต้องได้รับ การอบรมสั่งสอนจากผู้หนึ่งผู้ใดเลย ในการแก้กิเลสจากจิตใจ ส่วนทางด้านสมาธิ ทางด้านความสงบนั้นท่านก็ทรงศึกษาอบรมมาบ้างเหมือนกันกับดาบสทั้งสอง ก็มาปฏิเสธแต่นั้นไม่ใช่ทางที่จะถอดถอนถึงความเป็นสัพพัญญูได้ เวลาที่จะเป็นสัพพัญญูได้ก็ ออกจากสยามภูที่พระองค์ทรงปฏิบัติเองและรู้เองเห็นเอง ถึงขั้นแห่งความบริสุทธิ์หมดจดของจิต อย่างประจักษ์พระทัยแล้วจึงได้นำธรรมนั้นมาสั่งสอนโลก และเวลานี้อะไรที่เป็นเครื่องหุ้มห่อจิตใจอยู่นั้นจึงหาความบริสุทธิ์ไม่ได้ ทั้งๆที่เราต้องการหาความบริสุทธิ์ด้วยกันทุกคน มีอะไรเป็นเครื่องปิดบังอยู่นั้น แล้วไม่มีอะไร ถ้าพูดตามหลักธรรมชาติแล้ว ก็มีขันธ์ห้านี่เป็นที่หนึ่ง ส่วนที่ว่าจิตตวิชานั้นยกไว้ก่อน เอาพูดอย่างเด่นๆคือขันธ์ห้านี้เป็นที่หนึ่ง แล้วที่สองก็รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส เป็นทางเดินของจิตที่ออกไปจากตาหูจมูกลิ้นกาย ไปสู่รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสแล้วก็ ไปตีความหมายเป็นความสำคัญขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้จากรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสแล้วก็เอาอารมณ์นั้นแหละเข้ามาผูกมัดหรือมา หุ้มห่อตัวเอง ให้มืดมิดปิดตาไปด้วยความรักความชังความเกลียดความโกรธอะไรเต็มไปหมด ซึ่งได้มาจากสิ่งที่กล่าวนี้ทั้งนั้น ส่วนที่ฝังอยู่ลึกก็คือขันธ์ของเรานี้เราถือว่าเป็นตัวเป็นตนของเรามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์กาลไหนๆทุกภพทุกชาติต้องแม้จะเป็นสัตว์ก็ต้องถือว่าเรานี้เป็น ร่างของสัตว์เป็นตัวของเราจะเป็นกายทิพย์ก็ร่างกายทิพย์ก็เป็นตัวของเราจะเป็นเปรตเป็นผีเป็นอะไรก็ตามเถอะ สิ่งที่อาศัยอยู่ ร่างหยาบร่างละเอียดต้องถือว่าเป็นเราเป็นของเราด้วยกันทั้งนั้นจนกระทั่งมาเป็นมนุษย์ที่พอรู้จักดีจักชั่วนี้แล้วก็ยังต้องถือว่านี่เป็นเราเป็นของเราคือขันธ์ห้า รูปว่าเป็นเราเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นเรา นี่เป็นเป็นสิ่งที่ฝังอยู่อย่างลึกลับ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้พิจารณา ในสิ่งเหล่านี้การพิจารณาก็เพื่อจะให้รู้ชัดตามความจริงของมันแล้วถอนความยึดมั่นถือมั่นสำคัญถือตนเข้ามา เพื่อความ เป็นอิสระนั่นเองไม่ใช่เพื่ออะไร ปกติจะพิจารณาเขาทำไม รูปก็เป็นรูปเสียงเป็นเสียงกลิ่นเป็นกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆเป็นธรรมชาติของเขาอยู่ดั้งเดิม เขาไม่ได้เป็นข้าศึกอะไรต่อเราเลยจะพิจารณาเขาทำไมการพิจารณาก็พิจารณาเพื่อให้ทราบความจริงของสิ่งนั้นตามความจริงของเขา แล้วทราบความลุ่มหลงของตนด้วยการพิจารณานี้นะ แล้วถอนตัวเข้ามาด้วยความรู้ทีนี้คือออกไปยึดไปถือนั้นด้วยความลุ่มหลง แล้วเมื่อพิจารณาเข้าใจแล้วว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรอะไรอย่างชัดเจนแล้วก็ถอนเข้ามาด้วยความรู้หมดกังวลกับสิ่งนั้นๆนะ นี่ท่านเรียกว่าปัญญา ถอนจากนั้นมาแล้วก็มาพิจารณา ทางธาตุทางขันธ์ของตนเอง อันใดที่เด่นชัดในขันธ์ห้านี้ เราไม่ต้องไปสำคัญมั่นหมายหรือไม่ต้องไปคาดคะเนเอาไว้ว่าเราไม่ได้พิจารณาขันธ์ห้าโดยทั่วถึงคือทุกขันธ์ไป เช่นนี้เราไม่ต้องไปทำความสำคัญ ขอแต่ว่าขันธ์ใดเป็นที่เด่นชัดซึ่งควรแก่การ พิจารณาและเหมาะกับจริตนิสัยของเราในขณะนั้นๆแล้วให้เราค้นคว้าพิจารณาในขันธ์นั้นให้ชัดเจน เช่นรูปขันธ์ในรูปขันธ์มีอาการใดที่เป็นที่เด่นในความรู้สึกของเราที่เกิดความตั้งใจอยากจะพิจารณามากกว่าอาการอื่นเราจับจุดนั้นเข้าไป กำหนดพิจารณาให้เห็นตามความจริงของมัน ว่าทุกขังคืออะไร ตามหลักธรรมท่านท่านกล่าวไว้ว่าทุกขังคือความทนไม่ได้มันไม่สนิทใจเรา ถ้าว่าทุกขังคือความบีบบังคับตลอดเวลานี่แหละ เหมาะดังที่ว่ายังไปขังนะปฏิกรรมผิดทุกขัง อันนี้ตรงกับคำที่ว่านี้ปรารถนาสิ่งใดไม่สมหวังเป็นทุกข์เป็นทุกข์คืออะไรมันบีบคั้นตัวเองคือความไม่สบายนั่นแหละปรารถนาสิ่งนั้นไม่ได้ก็ไม่สบาย ปรารถนาสิ่งใดไม่สมหวังไม่สบายสิ่งที่ได้แล้วแต่พัดพรากจากไปเสียก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาความทุกข์อันนี้เข้ากันได้กับคำว่ามันบีบบังคับคือความบีบบังคับนั่นแหละ คือความทุกข์ที่ว่าแปลว่าทนไม่ได้ทนไม่ได้ทนไม่ได้เขาก็ทนก็เป็นไปตามเรื่องของเขาไปยุ่งกับเขาทำไม เขาทนไม่ได้ของเขาใจของเราไปยึดไปถือสิ่งนั้นต่างหาก ต้องมาพิจารณาให้ชัดเจน ในเรื่องขันธ์รูปขันธ์อาการใด ดูให้มันเห็นชัดเจนถ้ายังไม่ทราบในเรื่องปฏิกูลก็ให้ดูในป่าช้าของเรานี้ให้มันเห็นชัดเจน เยี่ยมป่าช้าเยี่ยมที่นี่เยี่ยมป่าช้านอกเพื่อน้อมเข้ามาสู่ป่าช้าใน ป่าช้านอกคนตายเกิดในครั้งพุทธกาลมันป่าช้าผีดิบนี่ ค่อยจะเผาจะฝังกันเหมือนทุกวันนี้ท่านจึงสอนให้พระ ไปเยี่ยมป่าช้าตายเก่าตายใหม่เกลื่อนกลาดเต็มไปหมด และเวลาเข้าให้เข้าทางทิศนั้นทิศนี้ท่านก็สอนไปโดยลำดับลำดับ ตามความฉลาดแหลมคมของพุทธเจ้าผู้เป็นเสียมภูหรือผู้เป็นศาสดาของโลกนั่นแหละ ให้ไปทางเหนือลมท่านก็สอนแล้วเมื่อไปเจอ ซากศพที่นั่นเข้าเข้ามาเข้าไปแล้วความรู้สึกเป็นยังไงแล้วไปดูซากศพที่นั้นมีความรู้สึกยังไงแล้วประมวลเข้ามาสู่ตัวเองซึ่งเป็นซากศพอันหนึ่งเนี่ยให้พิจารณาอย่างนี้เมื่อเราได้ สักขีพยานจากซากศพในป่าช้าภายนอกอันแล้วน้อมเข้ามา สู่ป่าช้าภายในคือตัวของเราเองเมื่อได้หลักเกณฑ์ที่นี้แล้วการเยี่ยมป่าช้านั้นก็ค่อยจางไปจางไป แล้วมาพิจารณาป่าช้านี้ให้มันเห็นชัดเจน เราชะเราล้างเราอาบเราสงทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องกับส่วนร่างกายนี้มีอะไรที่เป็นของสะอาดแม้แต่ของสะอาดนำมา นุ่งมาห่มมันยังต้องสกปรกจะต้องไปชาไปล้างซักฟอกยุ่งไปหมด ที่บ้านที่เรือนเหมือนกันต้องเช็ดต้องถูปัดกวาดมนุษย์ไปอยู่ที่ไหนต้องทำความสะอาดเพราะมนุษย์สกปรก เราพิจารณาอย่างนี้ แล้วในตัวของเรา สิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับเรามันก็สกปรกแม้แต่อาหารหวานคาวที่ มีความอร่อยอร่อยสีสันมันน่าก็น่าดูน่าชมรสชาติก็อร่อยอร่อยพอเข้าไปทักท้ากับสิ่งที่สกปรกอยู่มาภายในร่างกายแม้ตั้งแต่น้ำลายเท่านั้น คายออกมาแล้วจะกลับเข้าไปอีกมันก็รู้สึกขยะแขยงเพราะเหตุไร ก็เพราะร่างกายนี้มีความสกปรกอยู่แล้วตามหลักตามหลักธรรมชาติของตนอันใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับร่างกายนี้จึงกลายเป็นของสกปรกด้วยกันนี่พิจารณาอย่างนี้เรียกว่าพิจารณาป่าช้าพิจารณาอสุภะ แล้วกำหนดเข้าไปในหลักธรรมชาติของมันเป็นยังไง ดูทุกแง่ทุกมุม ตามความถนัดใจคือปกติเมื่อเราดูในจุดนี้แล้วมันจะค่อยซึมซาบไปโดยลำดับลำดับถ้าสติ กับความรู้สึกสืบต่อกันอยู่แล้วปัญญาจะต้องก้าวไปทำงานไป โดยลำดับลำดับความรู้สึกหรือความซาบซึ้งใน การรู้จริงเห็นจริงไปโดยลำดับลำดับนั้นจะซาบซึ้งลงโดยลำดับเป็นความเพลินไปในการพิจารณานี่เรียกว่าปัญญาขั้นหนึ่ง เมื่อพิจารณาในขั้นปฏิกูลแล้วพิจารณาถึงเรื่องความแปรสภาพของร่างกายนี้คือปฏิกูลก็อยู่ในร่างกายนี้ป่าช้าผีดิบก็อยู่ในร่างกายนี้ป่าช้าผีแห้งผีเป็นอะไรก็แล้วแต่เถอะมันรวมอย่างนี้หมด ไปเผาในเตาไฟไม่เราไม่ว่าป่าช้าเตาไฟเราว่าครัวไฟความจริงก็ป่าช้าของสัตว์นั่นแหละแล้วขนเข้ามาเก็บไว้ในที่นี้ในหลุมในบ่อนี้เต็มไปหมดนี่เป็นที่ฝังศพ ศพใหม่ศพเก่าจึงเกิดในที่นี้เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วมันจะไม่เกิดความที่อิเชียนไม่เกิดความ สังโยชน์เสวตใจใจแล้วจะเกิดอะไร เพราะความจริงเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้ถึงความจริงเพราะความจริงมีอยู่อย่างนี้ ถ้าเราไม่ปีนเกลียวจากความจริงนี้แล้วใครๆก็จะต้องได้ปลดเปลื้อง ความยึดมั่นถือมั่นความสำคัญผิดอันเป็นความโง่เขลาบปัญญาตนออกได้โดยลำดับดับจิตใจของเราจะมี ความสว่างกระจ่างแจ้งฉายแสงมาด้วยความชัดเจนอยู่อย่างสง่าผ่าเผยแม้จะอาศัยร่างกายอยู่ก็ตามก็ไม่ติดเนื้อติดกายไม่ติดกองอสุภะสุพังป่าช้าผีสดผีแห้งอันนี้นี่ เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วเอาพิจารณาความแปรสภาพของมัน มันแปรทุกชิ้นทุกอันทุกสัตว์ทุกส่วนที่มีบรรดาที่มีในร่างกายนี้ไม่เว้นแม้แต่เส้นผมเส้นหนึ่งไม่มีเว้นเลยแปรสภาพเหมือนกันหมด อันไหนที่เป็นเราอันไหนที่เป็นของเราและคำว่าอนัตตาของมันกันมันอยู่ใน อันเดียวกันชิ้นเดียวกันนั่นแหละเป็นอนัตตาไม่ใช่เรา ท่านตบไว้ตีข้อมือไว้อย่าไปเอื้อม ตบไว้ตีไว้อย่าไปเอื้อมว่าเป็นเราเป็นของเรานะ คำว่ารูปังอนัตตาก็อุปมาเหมือนอย่างนั้นเองอย่าเอื้อมอย่าไปยึด ถ้าเห็นว่ามันเป็นอนัตตาอยู่แล้วนั่นหลักธรรมชาติมันเป็นอนัตตาไม่เป็นของใครทั้งหมดอนัตตานั่นอนัตตาไม่เป็นตนไง ก็บอกอยู่แล้ว นี่คือการพิจารณาร่างกายออกนั้นกำหนดให้มันสลายลงไป จะสลายลงไปแบบไหนก็เอาตามความถนัดของใจ อันนั้นเปื่อยลงอันนี้เปื่อยลงอันนั้นขาดลงอันนี้ขาดลงกำหนดดูอย่างเพลินใจด้วยปัญญาของตนเอง อันนั้นขาดลงอันนี้ขาดลงขาดลงไปขาดลงไปขาดลงไปทุกชิ้นอันตั้งกระโหลกศีรษะขาดลงไปคอขาดลงไปกระดูกแต่ละชิ้นอันเมื่อ หนังหุ้มมันเปื่อยลงไปแล้วเนื้อมันเปื่อยลงไปแล้วเส้นเอ็นมัน ที่มันยึดมันขาดมันเปื่อยลงไปแล้วมันก็ต้องทนไม่ได้ต้องขาดไปขาดไปเพราะมันมีชิ้นติดชิ้นต่อกันอยู่นี้ด้วยเส้นด้วยเอ็นเท่านั้นพอเส้นเอ็นเปื่อยลงไปอันนี้ต้องขาดลงไปขาดลงไป ไปกองอยู่กับพื้นอ้าวกำหนดดู ส่วนเป็นน้ำมันก็กระจายลงไปซึมซาบลงไปใต้ในดินด้วยแล้วเป็นไอขึ้นไปบนอากาศด้วย แล้วค่อยแห้งเข้าไปแห้งไปสิ่งที่แข็งนี่เมื่อแห้งลงไปแล้วก็กลายเป็นดินนะ ตามเดิมน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟชัดอันใดก็ตามในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนี้เป็นที่ประจักษ์ในทางสัจธรรมด้วยกันทั้งนั้นเราไม่ต้องคิดว่าเราพิจารณาดินชัดแต่อันนั้นไม่ชัดนี่ไม่ชัดไม่ต้องว่าเอาให้มันชัดในอันใดหนึ่งก็ตามมันจะทั่วถึงกันหมด เพราะดินน้ำลมไฟเป็นที่เปิดเผยอยู่แล้วในสายตาเราก็เห็น มีภายในร่างกายนี้มันก็น้ำมันก็มีอยู่แล้ว ลมก็ลมหายใจก็เห็นชัดๆอยู่แล้วนี่ ไฟก็ความอบอุ่นเป็นต้นเนี่ยมีอยู่แล้วภายในร่างกาย พิจารณาลงไปหาชิ้นใดว่าเป็นเราเป็นของเราหาดูที่ มันไม่มีเลยแม้แต่ชิ้นเดียว มันเป็นสมบัติเดิมของเขาเท่านั้นคือดินน้ำลมไฟเป็นสมบัติเดิมของธาตุของเขาอันหนึ่งของเขา นี่อันหนึ่ง ถึงตอนนี้จิตของเราก็สงบแน่วลงไปได้เมื่อจิตได้ เห็นได้อย่างประจักษ์ด้วยปัญญาแล้วจิตจะเป็นอื่นไปไม่ได้ต้องถอนตัวเข้าไปสู่ความสงบแน่วแน่อยู่ภายในตนเอง ปล่อยความกังวลอะไรทั้งหมด นี่เป็นขั้นในการพิจารณา หาเมื่อวาระต่อไปที่เราจะพิจารณาทุกเวทนาเฉพาะอย่างนี้ในขณะที่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือขณะที่นั่งมากเอาตรงนั้นแหละ นักรบต้องรบในเวลามีข้าศึกไม่มีข้าศึกจะเรียกนักรบได้อย่างไร อะไรเป็นข้าศึกทุกขเวทนาคือข้าศึก เจ็บไข้ได้ป่วยคือที่ตรงไหนนั่นแหละคือข้าศึกเกิดแล้วถ้าเราเป็นนักรบเราจะไปถอยไปหลบไปที่ไหนต้องสู้อ้าวเวทนามันเกิดขึ้นจากอะไรตั้งแต่ก่อนเราเราเริ่มนั่งที่แรกมาเห็นเป็นแต่ก่อนเรายังไม่เป็นไข้ก็เห็นปรากฏทุกเวทนาเกิดขึ้นมานี่เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมันจึงปรากฏขึ้นมาแต่ก่อนมันไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นตัวของเราจริงจิตของเรารู้ตลอดเวลาทุกเวทนาทำไมไม่ปรากฏแล้วทำไมจึงมาปรากฏในขณะนี้ถ้าเราเป็นเรา แล้วเวลาเวลาทุกขเวทนาดับลงไปทำไมจิตของเราจึงไม่ดับไปด้วยถ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจริงต้องดับไปด้วยกัน หรือทุกจิตคือความรู้สึกนี้มีอยู่ตราบใดทุกขเวทนาก็ไม่ก็ควรจะมีอยู่ตราบนั้นถ้าเป็นอันอันเดียวกันและไม่ควรดับไปนี่ เราพิจารณาให้ชัด อย่าแยกดูกายด้วยขณะสายกายเกิดขึ้น เช่นเจ็บแข้งเจ็บขาปวดกระดูกชิ้นนั้นชิ้นนี้เอากำหนดดูกระดูกอ่ะทำไมปวดกระดูกเจ็บกระดูกมากๆกระดูกนี้หรือเป็นตัวทุกข์อ่ะถามดูแล้วถามที่ตรงไหนให้จ่อด้วยนะอย่าถามแบบเพ้อเลอไปต่างๆถามด้วยจ่อเพื่อจะรู้ความจริงกรองดูจิตแน่วดูกับความจ้องอยู่กับ กระดูกชิ้นนั้นท่อนนั้นดูให้ดี ว่ากระดูกที่จริงๆหรือเป็นทุกข์กำหนดดูเป็นเหมือนกับว่าเป็นข้อสังเกต ถ้าว่ากระดูกที่เป็นทุกข์จริงๆแล้วเวลาทุกข์ดับไปทำไมกระดูกไม่ดับไปด้วยนะ ถ้ามันเป็นเป็นอันเดียวกันจริงเมื่อทุกข์ ดับไปกระดูกนี้ต้องดับไปด้วยไม่ควรจะยังเหลืออยู่แต่นี้เวลา โรคภัยไข้เจ็บหายไปหรือเวลาเราลุกจากที่นั่งภาวนาเพราะเกิดความเจ็บปวดมากนี้หายไป ความทุกข์นี้หายไปกระดูกทำไมไม่หายไปด้วยถ้าเป็นอันเดียวกัน นี่แสดงว่าไม่ใช่อันเดียวกันเวทนาก็ไม่ใช่อันเดียวกันกับกับกายกายไม่ใช่อันเดียวกันกับเวทนากายกับจิตก็ไม่ใช่อันเดียวกันกับจิตแน่เวทนากับจิตก็ไม่ใช่อันเดียวกันต่างอันต่างจริงของเขาแล้วแยกดูให้เห็นชัดเจนตามความจริงนี้เวทนานั้นมันจะปรากฏเป็นความจริงของมันผลสุดท้ายมันก็ย่นเข้ามาย่นเข้ามาสู่จิตเนี่ย เวทนานั้นจะค่อยหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาจากความสำคัญของจิต คือจิตเป็นเจ้าตัวการจิตเป็นเจ้าของ แล้วก็จะทราบทุกขเวทนาในส่วนร่างกายก็ค่อยๆยุบย่อค่อยดับไปดับไปร่างกายก็สักแต่ว่าร่างกายมีจริงอยู่อย่างนั้นตั้งแต่ทุกขเวทนายังไม่เกิดแม้ทุกขเวทนาดับไปแล้วเนื้อหนังเอ็นกระดูกส่วนไหนที่ว่าเป็นทุกข์ ที่เราสำคัญว่าเป็นทุกข์มันก็เป็นความจริงมันอยู่นั้นมันไม่ได้เป็นทุกข์ เวทนาเป็นเวทนาทุกข์เป็นทุกข์ใจก็เป็นใจกำหนดให้เห็นชัดเจนตามเป็นจริงนี้ เวทนาก็ดับ พอจริงแล้วก็ดับนี่ประการประการที่สองแม้เวทนาจะไม่ดับก็ตามนี่หมายถึงเวทนาทางกาย ก็ไม่สามารถที่จะ ทำความกระทบกระเทือนแก่จิตของเราได้ ตกลงก็เรามีความร่มเย็นเป็นสุขมีความสง่าผ่าเผยอยู่ในท่ามกลางแห่งทุกขเวทนาซึ่งมีอยู่ภายในร่างกายของเรานี้จะเป็นส่วนใดหรือหมดทั้งตัวก็ตามที่ว่าเป็นทุกข์ใจของเราก็ไม่หวาดไม่หวั่น พรั่นพรึงอะไรทั้งหมด มีความเย็นสบาย การพิจารณาทุกขเวทนายิ่งเจ็บปวดมากเท่าไรแล้วสติปัญญาเราจะถอยไปไม่ได้ มีแต่ขยับเข้าไปเรื่อยๆเพื่อรู้ความจริงไม่ต้องไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์ตั้งความสำคัญหมายขึ้นว่าให้ทุกขเวทนาดับไปด้วยความอยากของตนนั้นจะเป็นเครื่องเสริมทุกขเวทนาให้หนักมากขึ้นโดยลำดับ ความจริงก็พิจารณาให้เห็นความจริงเท่านั้นทุกข์จะดับหรือไม่ดับก็ตามขอให้เราได้ทราบความจริงที่เป็นทุกข์หรือเกิดทุกข์ขึ้นมานี้ ด้วยปัญญาของเราเป็นที่พอใจแล้วเรากำหนดที่ตรงนั้น แล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดมันดับ กายมันเกิดขึ้นมาเป็นชั่วกาลชั่วระยะมันก็จะแตกจะสลายไปที่เรียกว่าดับที่เรียกว่าตาย ทุกขเวทนามันเกิดร้อยครั้งพันครั้งวันหนึ่งวันหนึ่งมันก็ดับร้อยครั้งพันครั้งเหมือนกันมันเอาจีรังถาวรที่ไหนเป็นความจริงของมันอย่างนั้นเราให้ทราบความจริงของทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น เอาตัวสัญญามันหมายอะไรบ้างตัวสัญญานี่เป็นตัวสำคัญมากพอสังขารปรุงแพ็คเท่านั้นแหละสัญญาจะยึด